เอาแล้วนะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม กำลังม้วนตัวกันแล้วนะคะ เบาๆนะคะ ลูกแก้วกำลัง หลอกล่อ ให้เจ้ามังกรทอง ขึ้นไป ฟ้องเง็กเซียนฮ่องเต้ เอาแล้ว เอาแล้ว อืม สาม สอง ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะเอาแล้ว มังกรทองกำลัง ขึ้นไปสู่ สวรรค์ เพื่อที่จะไปขึ้นไป กราบบังคมทูล เง็กเซียนฮ่องเต้ อ๋อ ตบมือดังๆหน่อยค่ะ คนภาคมองไม่เห็นนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น ดิฉัน